ดึงดึง โอ้ ว้าวบ่อตกปลา อุ้ยปลากัดนิ้วเลยอะ ชินต้องรอ รอมันอ้าปากแล้วชินก็รอมันงับ ปุ๊บแล้วค่อยลุกขึ้นมา เห็นไหม มาได้แล้วนะหนึ่งตัวน่ะ รอก่อนรอก่อนแล้วยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลยชินยกขึ้นมาเลย อ้าว รอมันงับก่อนชินต้องรอมันงับก่อน
เขาอยากกินนมอันนี้
เขาไม่ได้กินนมหรอกเขากินเบ็ด ปลาเขากินเบ็ดอันนี้เขาเรียกว่าเบ็ดตกปลา
เต้นรำ
มาดูนะ ว้าว พี่ปลาอ้าปากนะ อ้าว เอาเข้าปากเอาเข้าปาก เอาเข้าปากเร็ว ฉันต้องเอามันเข้าปากลูก เอาเข้าปากโอ้ เยี่ยมเลย ให้หม่าม้าช่วยป่ะ
เฮ้ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เป่า
Happy birthday to you.
ขึ้นมาเลย มายังไม่เห็นชินตีสักตัวเลยอ่ะ
ช่วย
Subscribe
ครับผม
Subscribe
ครับไปไหนอยู่
ให้ชินเค้า
ไม่เห็นเขา
ครับผม
ข
ขอบคุณครับ
อบคุณครับ
ยกมือไหว้ด้วยครับ ไม่ใช่ยกมืออย่างนี้ลูกทูจ้าครับ